สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันพระวันวิสาขบูชา ว่าจะพาครัวซองไปเวียนเทียนซะหน่อย เดินทางออกจากบ้านประมาณบ่าย 3ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ไกลจากบ้านนัก ถึงแล้วค่ะ องค์พระนครปฐม วันนี้ที่จอดรถหาไม่ยาก อาจจะเป็นเพราะว่าเรามาถึงเร็ว รถเลยยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ อันดับแรก บูชาดอกไม้ ไหว้พระกันก่อนนะคะ ไหว้พระเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปเวียนเทียนรอบองค์พระกันนะคะ วันนี้เราเดินรอบเล็ก เดินทั้งหมด 3 รอบ ในองค์พระเขาอนุญาตให้นำน้องหมาเข้ามาในบริเวณวัดได้นะคะ แต่พวกเราก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดด้วย ลงมาบริเวณด้านล่าง สามารถพาน้องจูงเดินเล่นได้นะคะ แต่อย่าลืมเรื่องความสะอาดด้วย ไหว้พระเสร็จแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้เมื่อมาถึงองค์พระ ก็คือการหาของกินนั่นเอง ร้านค้าที่นี่หายไปค่อนข้างเยอะพอสมควร วันนี้ป๊ากับมีเลือกกินสุกี้ ป๊าเลือกสุกี้แห้ง มีเลือกสุกี้น้ำ แต่เหมือนมีจะโดนแย่งนะคะ ป๊าบอกว่ายังไม่อิ่มเลย ขอเดินหาของกินต่ออีกหน่อยละกัน ของคาวเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องมาต่อกันด้วยของหวานกันเลยค่ะ รู้สึกของหวานครัวซองจะสนใจเป็นพิเศษ ก่อนกลับบ้านเจอสนามหญ้า เลยพาครัวซองเดินเล่นอีกนิดหน่อย วันนี้เจอเพื่อนใหม่ด้วย ชื่อพี่ฟูฟูครับ พอกลับถึงบ้านสภาพก็อย่างที่เห็น วันนี้ขอตัวไปนอนก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า Good night ครับ